เอาตามมาตามมา ของยูทูบ ครับนี่ก็จะมีค่าเช่านะฮะ ครับ พ่อครับงานนี้เป็นมีถึงวันไหนนะฮะ
ว่าจนนักท่องเที่ยวก้านนะครับผมปีแรกครับ
อ๋อจนนักท่องเที่ยวก้านเนาะนี่ปีแรก
เพราะว่า ครับปีแรกครับเพิ่งได้สักอาทิตย์กว่าเนี่ยครับ
ที่กันจัดนะครับ อ๋อครับ
แล้วรถเขาก็ มาเก็บนะครับรถติดฟรี
การรถจอดฟรีนะครับเนาะ
รถจอดฟรีปีนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็แบก้านี่ก็แล้วแต่จะเฮ้อ เขาของก็ซื้อมาตรงนี้เสียค่าเปิด5 บาทแต่ละอย่างนะฮะทางเรา10
อ๋อ ครับ ครับ
บาทครับ
อ๋อ ถ้าเครื่องดื่มนี่10 บาทถ้าเป็นเครื่องดื่ม อ่างอย่างก็ครับก็
อ่างห้วยขี้เหล็กครับ
อ่างห้วยขี้เหล็กเนาะครับเนาะ
ครับบ้านดงมะตื๋นหมู่15
ครับ
ครับ
มาถ่ายตัวนะ ใหญ่มากครับ
เงียบๆ แพ้นะ แพ้ โอ้ยตรงนี้มีแต่ ขึ้นคนเดียว
นี่ก็มีแล้วนะ
ป่ะเริ่มขึ้นแล้ว อ๋ออันนี้ห้องน้ำลุงน้อย3 บาท ที่5 บาท
ครับช่วงนี้เปลี่ยนที่ใหม่นะครับ อ่างเก็บน้ำดงมะตืนนะครับ ไปดูสถานที่กันครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ สงบหน่อยนะครับท่านผู้ชม ไม่มีที่นั่งเหมือนเดิม ฮัลโหล เหลือเพื่อนนั้นเหรอได้กันเหรอ จะถามน้องเนี่ย
นั่งได้บ่อยเนาะ นี่แสลมแหละ
มันห่มอยู่แล้วเหรอ หาที่นั่งกันนะท่านผู้ชม อ๋อ ผู้เดินแพ้แหละ อ๋ออ่างห้วยขี้เหล็กนะท่านผู้ชม ครับนี่ก็จะมีค่าเช่านะฮะ ครับ พ่อครับงานนี้เป็นมีถึงวันไหนนะฮะ
ผมว่าจนนักท่องเที่ยวก้านครับผมมันปีแรกครับ
อ๋อส่วนนักท่องเที่ยวกันเนาะนี่ปีแรก
เพราะว่า ครับปีแรกครับเพิ่งได้สักอาทิตย์กว่าเนี่ยครับ
ปีที่เป็นจัดครับ อ๋อครับครับ
แล้วรถเขาก็บอกเก็บนะครับรถฟรี
การรถจอดปีนะครับเนาะ
รถจอดฟรีปีนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็แบก้านี่ก็แล้วแต่จะเฮ้อ เขาของจะซื้อมาตรงนี้เสียค่าเปิด5 บาทแต่ละอย่างนะฮะถ้าเรา10
อ๋อครับ ครับ ครับ
บาทครับขอบคุณครับ
อ๋อ ถ้าเครื่องดื่มนี่10 บาทถ้าเป็นเครื่องดื่ม
ครับ
อ่างอย่างก็ครับก็
อ่างห้วยขี้เหล็กครับ
อ่างห้วยขี้เหล็กเนาะครับเนาะ
ครับบ้านดงมะตื๋นหมู่15
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวนะ เอานักท่องเที่ยวว่านะครับ <laughs> เอานักท่องเที่ยวว่านะ ก็ดูบรรยากาศร่มรื่นดีนะครับท่านผู้ชม อ่างห้วยขี้เหล็กนะครับ บ้านดงมะตืนนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ก็จะมีเครื่องดื่มมีอาหารจำหน่ายนะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็เราสั่งอาหารมานะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมานะครับท่านผู้ชม ไปละ เฉพาะเช่าโต๊ะนะฮะ50 บาทนะครับท่านผู้ชม ถ้าในมีโอกาส ครับเปิด5 บาท เครื่องดื่มเรา10 บาทอะ เครื่องดื่มมาเอง5 บาท นี่ก็จะมีที่
นี่แม่จะมา
สำหรับเล่นน้ำนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวฮะเด็กๆเล่นน้ำได้นะครับก็จะมีชูชีพให้เช่านะฮะท่านผู้ชม
มาเลยมา
น้ำก็โอเคอยู่นะครับใสสะอาดอยู่นะฮะ แต่ช่วงที่เขาเล่นน้ำกันนี่คงจะขุ่นๆนิดนึงนะครับ
แบงค์บ่แบงค์
10
แจ่น้ำซาว
ไปหาที่แบบนี้นะ
ปีกไก่ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะชิมเอาบรรยากาศนะครับ ชิมปลาหมึกนะ <laughs> ชิมเอาบรรยากาศนะครับเนี่ยบรรยากาศร่มรื่นนะฮะ
ไปลงน้ำ
อ่างก็กว้างมากเลยนะครับท่านผู้ชม ปลาหมึกนะ ปลาหมึก
ปีหน้าจะเนี่ยใหญ่ๆๆนะ
เขื่อนห้วยขี้เหล็กนะครับ
เอาแหวน
บ้านดงมะตืนนะ
เพราะว่าเด็กเปรี้ยวกับเด็กหนาว
ชิมนี่นะครับ โอเคครับใช้ได้ครับ
น้ำจิ้มรสเด็ดอยู่เนาะ
น้ำจิ้มอร่อยครับท่านผู้ชม ปีนี้เป็นปีแรกนะฮะนี่เขาจัดงานกันนะครับท่านผู้ชม โอเค
เดี๋ยวเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนอ่ะ ได้แล้ว ใส่ชูชีพเนี่ย
น้ำลึกนะลูก
ใส่ชูชีพนะ
ลืม
ชาวบ้าน
อันนี้พี่ก็ไปสูตรมาให้
อุ้ยถ้ามันได้ลง
เล่นได้หรอ ปีไก่ครับปีไก่นะครับท่านผู้ชม
ถ้ามันได้อันเนี้ย
ชิมปีไก่ครับ โอเคบรรยากาศนะฮะ
ไก่เฮีย
สาฟ้าชิม เป็นได้ห้อง
เต็มหน้าเลย กล้องเต็มหน้าเลย
<laughs> บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง โอเคไหม
ดีน่าอยู่
ได้อยู่อ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
แสดงว่าไปลึก
เนี่ยอันนี้ไปกับครอบครัวนะ อ่ะโค้ช บรรยายบรรยากาศหน่อย
บรรยากาศร่มรื่นดีครับผม
ให้ ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยฮะ ปีนี้เป็นปีแรกเนาะ
ครับผมแม่นแล้ว
ปีนี้เป็นปีแรกนะฮะเนี่ยเราก็มาเป็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม นี่ถ้าไหนมีโอกาสก็ลองมานะครับ
โอ้ยไม่วัน
ห้วยขี้เหล็กนะฮะอ่างห้วยขี้เหล็กเนี่ยอ่างห้วยขี้เหล็กดงมะตืนนะครับดงมะตืนนะครับท่านผู้ชม
อ่าง เข้ม
ครับนี่มีอีกอย่างนะครับท่านผู้ชมนี่ ข้าวผัดนะฮะข้าวผัด จานกี่บาทนี่
140ครับ
ฮะ
140
140 บาทข้าวผัดกุ้งนะครับท่านผู้ชมก็โอเคอยู่นะครับ
เดี๋ยวหน้ามาไหม
โอเคอยู่นะ
มาแบบหมดเลย แล้วมันไปลงทุนสร้าง สร้าง
มาเลยน้อง มาใจปีเพ่
เอาหัวยัง
ชิมข้าวผัดนะครับท่านผู้ชม
มาใจเพ่เลย พี่เจ้าเราขอจาน
ตำมะแตงนี่บ่ใส่ถั่วนะพี่เนาะบ่ใส่ถั่วนี่เนาะ
ข้าวผัดกุ้งนะครับท่านผู้ชม ลองชิมดูครับ
ตัวเอง แนวแพ้ให้
โอเคใช้ได้ครับ
แนวแพ้ให้คืออ่ะ
ตัวเนี่ย เนี่ย
สุดท้าย
สุดท้ายเนาะ
ใครติดตัวป้านั่นคือน้องประดาวนะ เปิดดีเจเป็นดีเจ
ตั้งไปหนองหลวงมีก็หาเนาะ
น้ำนี่ก็ส้มตำนะครับท่านผู้ชมนี่กี่บาทนี่
น้องหลวงมันมีร้านอาหารนะ
อ๋อ
ร้านอาหารอยู่หนองหลวง
ส้มตำก็ประมาณ50 บาทนะครับท่านผู้ชม โอเคอยู่นะ
ห้องต้องเคลือบต้องไอ้มันไปบอกเขาอย่างเคลือบก็พ่อมันมา
โอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะนั่งทานกันนะท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าซุ้มว่างนะฮะถ้าซุ้มว่างเดี๋ยวเราจะลงไปนะท่านผู้ชม ลงไปเล่นน้ำนะครับจองซุ้มไว้อยู่ รอคน เขาออกนะฮะ ครับเรามีส้มตำนะฮะสองรสอันนี้รสอันนี้ตำแตง ตำแตงนะครับท่านผู้ชม เอาสาวฟ้าสาวฟ้า เดี๋ยวคนสวยของเรารีวิวนะฮะ
เอา
รีวิวส้มตำหน่อย
ตัก ตักกำใหญ่
ตักชิมครับชิม
ๆจอดเดิม
เป็นไงบ้างครับ โอเคใช้ได้เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคนะ
ได้อยู่แปลว่า
ผ่าน
<laughs> ล้ำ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 
<coughs> ล้ำอร่อยนะ
ล้ำล้ำ
โอเคผ่านนะครับท่านผู้ชมเอาตำแตงชิมตำแตง
แต่งโบดามาก
ตำแตงเอา สาฟ้าชิมตำแตงเป็นนางเอกช่องให้หน่อย
ต้องเอาจอดเนาะ
เดี๋ยวเป็นนางเอกช่องนะครับ นางเอกคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ชิมตำแตงตำแตง โอเคไหม
เปรี้ยวไปหน่อย
โอเค เปรี้ยวหน่อยเหรอแต่ถือว่าผ่านเนาะ
แต่นี่ล้ำกว่า
อันนี้อร่อยกว่าส้มตำอร่อยกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมนี่นะครับท่านผู้ชม ส้มตำนะครับทางเหนือมันเรียกว่าตำบะเตดนะฮะ นี่นะครับ ลองชิมนะครับ ว่าโอเคไหมนะฮะ โอเคครับอร่อยครับใช้ได้ฮะ
หวาน
ชิมนี่อีกนะฮะนี่ตำแตงนะครับตำแตง ชิมตำแตงฮะ
เก็บของมาเขาได้แล้ว กินอย่างเอาไว้ฟังไหม
โอเคครับรสชาติใช้ได้ฮะ จะเปรี้ยวไปนิดนึงนะฮะ ต้องบอกแม่ค้า ถ้าสั่งอีกรอบนะ <laughs> ไม่ต้องเอาเปรี้ยวนะครับจะเปรี้ยวไปนิดนึงนะแต่ถือว่ารสชาติโอเคใช้ได้ครับ
เอาหมูมาเหมือนกันดู
อันนี้เป็นห้องว่าอย่างครับนี่ ต้มอย่างครับ ไปเขาคลิปหน่อยมาเขาคลิปหน่อย <laughs> ร้านอยู่ไหนฮะร้านอยู่มุมนู่นเนาะ ร้านอยู่มุมนู่น
แต่รถไม่ไหน
ครับ
ไปเอานี่ก่อน
อร่อยครับอาหารอร่อย นี่ต้มอย่างเหรอ
ต้มยำต้มแซ่บปลาดอลลี่ครับ
ต้มแซ่บปลาดอลลี่นะฮะแกะ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราโชคดีนะ <laughs> ซุ้มนั้นออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายซุ้มนะครับ ย้ายไปที่ซุ้มนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมนี่ เราโชคดีนะครับ <laughs> สวัสดีครับ โชคดีนะฮะเดี๋ยวเราได้ซุ้มแล้วนะครับกลับแล้วครับ
กลับแล้วเจ้า
กลับแล้วล่ะ
คนนักเนาะ มาตั้งแต่ 10 โมงแล้ว
มา4 โมงเลยครับอยู่บ้านเนี่ยกะ
<laughs> อยู่ไม่ต่ำเนาะ
อ๋ออยู่ไม่ทำเมื่ออ๋อครับครับ
พี่
ครับเดี๋ยวเราจะย้ายซุ้มนะครับท่านผู้ชม ได้ละ เพิ่มเช้าอีก20 บาท คนบอกตะกี้ อ่ะครับ อ่ะแต่เราย้ายซุ้มนะครับท่านผู้ชม เราได้ซุ้มละ เราได้ซุ้มริมน้ำแล้วครับโอเคเลย เราโชคดีนะฮะ โอ้สุดยอด
เจอมาเหรอ
โอ้ได้เล่นน้ำอ่ะ
ตัวสั่งเบียร์มาแล้วกะ
นะ
ยังก็คือทำมาสอง
เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชม เราได้ซุ้มละ
อันนั้นน่ะ
นี่มาดูบรรยากาศนะครับเหมือนทะเลเลยนะฮะ
พี่พอกะ
บรรยากาศสุดยอด
เปิ้ลก็มีที่ไหน
ขนาดเบ
เอาไปจ้ากันมาอีบอก
เอามาใหม่แล้วคนลงลูกข้างบน
กดลงมา ครับครับ
เจ้า
จักอีบอ
เราย้ายจากโต๊ะบนลงมานะครับโต๊ะบนนะครับ ลงมาข้างล่างเพิ่มอีก30 บาทนะ บรรยากาศโอเคนะครับ เอาบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับสาวฟ้าบรรยากาศหมอเนาะ
หมอเย็นเย็นดี
บรรยากาศงามเนาะ
คนบะหลายตัวเอง
วันนี้ก็คนก็บ่เยอะนะบ่เหมือน ไม่บ่เหมือนห้วยดีดำนะห้วยดีดำมีคนเยอะมากนะครับ อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ
โอ้โห หมอ
อันนี้มีเรือ
ก็สามารถเล่นน้ำได้นะครับท่านผู้ชม
กำเกลือบนลงมาไม่เพ่เหีย ปัจจัย
อ๋อนี่บัจใจเจ้าอาจารย์นี่ก็บัจใจ
แม่ก็เอาซูชิไปนี่นะ
ฮะ
ซูชิก็
เด็กๆก็เล่นได้นะฮะ ก็จะมีคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการ ของหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชม ก็อำนวยความสะดวกนะฮะเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็นำเรือมาตรวจตราอยู่นะฮะ ก็เด็กๆก็สามารถเล่นน้ำได้นะครับ
แป้งเหรอ ไอ้มึงอ่ะน่ะแป้งเหรอ
เดี๋ยวหนุ่มโบทเฮานะหนุ่มโบทเฮาจะ ลองชิมเนี่ยนะครับอันนี้เป็นห้องอะไรอย่างเหรอโบท
อ่าต้มแซ่บปลาดอลลี่ครับ
ต้มแซ่บปลาดอลลี่อ่ะ ต้มแซ่บปลาดอลลี่เดี๋ยวเราจะชิมนะครับท่านผู้ชม เขาขายเป็นถุงนี่เลยเนาะ
แม่นะครับ
โอ้เดี๋ยวเราจะชิมนะครับ โอ้โห โอ้โห ล้นจานเลย นี่ของข้ามาจับพอดีเลย แบตเตอรี่ต่ำอ่ะ
ครับ
ได้ต่อ
น้ำนะครับ ได้ครับ
อ๋อชิมกันชิมกัน โบ๊ทชิมโบ๊ทชิมกัน โอ้เดี๋ยวเอาชิม รสชาติเป็นไงห้อง
อะไรครับกลมๆเลยครับผม
กลมได้เนาะ
ครับผม
โอเคโอเค รสชาติอาหารเป็นได้ห้องถือว่าโอเคก็
โอเคครับได้ครับ
ได้เนาะบรรยากาศก็ดีดูดีเนาะ
แม่นะครับ
บรรยากาศก็โอเค
คนผู้ผ่านด้วยครับ
คนบอกคอยผู้ผ่านอะไรนะ
ครับผม
บรรยากาศโอเคเหมือนทะเลเลยครับท่านผู้ชม ดู <laughs> เออ
ไม่ได้ประกันด้วยนะ ไม่ได้ประกัน
กันน้ำออกกันน้ำออก
นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะชิมปลาดอลลี่นะฮะปลาดอลลี่นะฮะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ พ่อเนาะ ร้อนมาก โอเคใช้ได้ครับท่านผู้ชม สุดยอด อร่อยอาหารถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ บรรยากาศดีนะท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสก็ลองมาเที่ยวชมกันดูนะครับ อ่ะดูบรรยากาศต่อ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะฮะบรรยากาศ ช่วงนี้ก็ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศทางโน้นแล้วเราก็จะปิดคลิปนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับบรรยากาศเหมือนชายทะเลเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศทางโน้นนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็จะปิดคลิปนะครับ
หมดบอกหัวเครื่องสำอาง
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศทางโน้นอีกสักครู่นะเดี๋ยวเราจะปิดคลิปนะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับ ก็เริ่มทยอยมากันนะช่วงนี้ช่วงเย็นๆละ ชมบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับท่านผู้ชม คนเยอะแล้วนะครับช่วงเย็น โอ้คนเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม ห้วยขี้เหล็ก ตรงนี้จะเสียงดังหน่อย อ๋อนี่เป็นร้านค้าชุมชนนะครับ คนเยอะเลยนะครับช่วงนี้ช่วงเย็นๆนะ
เนี่ยเอากล้องไหม
มามันก็ครับมามันก็
อะไรนะครับ
สัมภาษณ์หน่อยครับมาบ่อยกันฮะ
กำลังมาตัวแรกแล้วครับ
มาแต่แรกแหละอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ
อยู่บ้านหลองบัวทองครับปากตังนะครับแต่กำลังมาตัวแรกเลยครับ
อ๋อบ้านหลองวัดทองนี่แหละใกล้ๆนี่เนาะ เข้าท่าเนาะ
เขาท่าครับ
ปีนี้มีครั้งแรกนะครับเนาะ
อันเขาว่ามีข้างแรกนะครับ
อ๋อครับบรรยากาศเหมาะนะครับเนาะ
ปีแรกเลยครับ บรรยากาศโอเคครับผม
โอเคสุดยอดครับ รอดูเนอะ
ครับผม
ช่องสายยอนซอย5
ช่องครับ
สายยอนซอย5
ใส่ยอมใส่โอเค ได้ขามไปไหนวะได้หน้าผมคนนี้ไปตัวหาวะเนี่ย
เป็นได้บางข้ามไม่เอานี่
ไปแล้ว
เข้าทานเนาะบรรยากาศเข้าทานนะครับเนาะ นี่เป็นห้องว่าที่ไหนก็
เพื่อน
เพื่อนดงบัดตื่นห้วยเอ๋ก็ขี้เล็ก
ห้วยขี้เหล็กครับ
ห้วยขี้เล็กเนาะ
แม่นะ แม่นะครับ
ไปแล้วครับขอบคุณครับครับ ไปชมบรรยากาศทางนี้นะครับท่านผู้ชม เขื่อนนี้ก็กว้างเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม กว้างมากนะฮะ แต่น้ำสะอาดนะฮะ ถ้ามาก็ที่จอดรถนะครับท่านผู้ชมก็ จอดรถสะดวกสบายไม่เสียค่าจอดรถนะฮะ จอดรถฟรีนะครับท่านผู้ชม ที่จอดรถมี เยอะแยะนะฮะที่จอดนะครับ สำหรับที่จอดนะฮะ อาหารก็ไม่แพงนะฮะปกติ บริการห้องน้ำก็ไม่แพงนะครับ3 บาทนะครับ3 บาทนะครับเนาะ ขอบคุณชายไปทางใดครับนี่ อ๋อขึ้นไปพูดล่ะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณน้องฟ้านะสาวฟ้านะครับที่พาเรามาเที่ยวนะมาเที่ยวเนี่ยนะ สถานที่แห่งนี้นะครับ ห้วยขี้เหล็กนะครับ อ่างน้ำห้วยขี้เหล็กนะครับบ้านดงมะตืนนะครับ
ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะ ก็เชิญชวนลองมาเที่ยวดูเนาะในวันเทศกาลนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเนาะสถานที่ก็โอเคเลยค่ะ เงียบๆแต่ก็ สนุกดีนะคะ
มี ครับแต่มีคนมาเที่ยวเยอะเนาะ
ใช
ค่รับครับ
ค่ะ ก็ถ้าท่านใดไม่รู้จะไปที่ไหนก็ลองมาที่นี่ดูนะคะ
และ
ก็โอเคเลยนะ
ครับ
ค่ะ
สุดยอดนะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆก็ดีเนาะ
ใช
เข้าท่าเข้าท่าแล้วก็
่
สถานที่ท่องเที่ยวนี่เป็นแห่งใหม่นะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบอกว่าจัดปีแรกเลย
นี่เป็น ที่เป็น ปีแรกนะครับปีแรกของ
ใช่ แต่การตอบรับดีมาก
ครับ ห้วยขี้เหล็กอ่างห้วยขี้เหล็กนะครับบ้านดงมะตือนะครับท่านผู้ชมขอบคุณน้องฟ้ามากนะครับที่พามาเที่ยววันนี้นะ
ใช่ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย